รีวิวต่อรอบสอง อ่านข้อมูลมาจากพันทิป เขาบอกว่า สีจะไม่ต่างกันเมื่อมีการปรับแสงของไฟในห้อง ก็เมื่อกี้ลองถ่ายแล้ว สีไม่ต่าง สีไม่มี ไม่มี ไม่ ไม่ต่างกัน เมื่อกี้ที่บอกว่าตรงนี้นิ่มๆ ไม่ ไม่ ไม่กระด้างก็นะบอกไปแล้ว แล้วก็กระดุมตรงนี้ กระดุมตรงนี้เขาบอกว่าเป็นสี อ่า อะไรนะ สีทองใสๆ ก็ใสๆ แล้วก็ตรงนี้เป็น คือถ้าดูดีๆมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆขึ้นมาเนาะด้าน แล้วก็พวกกระ อ่า ซิปพวกนี้จะดูใสๆ ถ้าเป็นของ ของปลอมเนี่ยจะเป็น จะดูสีเหมือนทองเหลืองเลยอะ อันนี้ก็จะใสๆ แล้วก็เนื้อผ้า อ่า ตรงนี้กระดุม กระดุมข้างบนนี้เขาบอกว่าจะเป็น
ดาวหกดวง
ดาวหกดวง นี่เป็นรูปดาวหกดวง อ่า ระยะใกล้เคียง คือ
ระยะห่างของดาวมันจะเท่าเท่ากัน
ระยะห่างของดาวเท่าๆกัน ก็นี่เท่ากัน ไม่ ไม่มีผิดเพี้ยนครับ ข้างใน ข้างในเนื้อผ้าตรงนี้ เนื้อผ้าตรงที่ใส่มือถือตรงนี้ ซับมันจะเป็นสองชั้น แล้วก็จับแล้วมันจะดูหรูหรา จับแล้วมันจะดูหรูหรา ก็โอเคนิ่มๆสองชั้น ได้ รูปทรงเนี่ยไม่ต้องจัดอะไรมากเขาบอก เมื่อ เมื่อใส่นู่นใส่นี่อะไรแล้วเนี่ยไม่ต้องจัดอะไรมาก มันก็จะดูแบบ ดูเก๋ๆ ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยมันจะผ้ามันจะแข็งๆ กระด้างกระด้าง อันนี้ก็นิ่มๆ ไม่ ไม่แข็งมาก จริงๆป้ายเขาบอกว่าป้ายมันจะมีอยู่สามใบ มีป้าย
แต่นี่ฝากเขาซื้ออ่ะ ไม่รู้เขาดึงป้ายราคาออกหรือเปล่า
อ่า
มันก็เลยเหลือแค่สองใบ
อืม ใช่
ก็คือเป็นที่บอกยี่ห้อ
มี ไอ จี กับ Facebook ถ้าเป็นของปลอมเขาบอกมีแต่
ไอ จี อย่างเดียว
ไอจีอย่างเดียว
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นป้ายอะไรก็ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
อ่านออกอย่างเดียวคือ <laughs> Make in China
นี่ Made in China
แต่เขาก็บอกว่ามันก็เป็นของแท้นะ
ของแท้ที่ผลิตที่เมืองจีนแต่มัน
ป้ายด้านในมามันก็จะเขียน Make in China พร้อมกับวันที่
วันที่ก็คือมันจะเริ่มต้นด้วยคศหนึ่งหกศูนย์สี่วันที่เก้า
วันที่เก้า
จะใกล้เคียงกัน แต่จะไม่ห่างกันมาก แล้วของแท้ โอเค
ตัวอักษรมันก็ยังจะดูฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ที่
เท่าเท่ากัน
คมชัด ไม่เลือน เห็นไหม เพราะมันเพิ่งผลิต
อืม นะ
มันก็จะไม่เลือน เพราะว่าของปลอมอ่ะ ตามในข้อมูลที่บอกอ่ะ ก็คือตัวหนังสือมันจะลอก ลอกง่าย
อืม
มันจะดูไม่สมเหตุสมผลกับกระเป๋า ที่มันยังดู ผลิตมาใหม่ๆอยู่
อ่า เพิ่งผลิตเมื่อ นี่พอเราซื้อวันที่ได้ของวันที่เก้าเดือนห้าก็เดือนหนึ่ง
อันนี้ก็ไปซื้อจาก
ไม่รู้ที่ไหนในญี่ปุ่น
ที่ไหนก็ไม่รู้เมืองอะไรไม่รู้ที่ญี่ปุ่น
ฝากเขามา
ฝากเขาซื้อมาอีกที แต่ว่าข้อมูลที่บอกไปมันเป็นข้อมูลที่อ้างอิงจากตัวเว็บอื่น ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นความรู้ของเราเอง
อืม เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงแท้แค่ไหน
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จหรือยังไง
แต่ก็เนี่ยโอเคตามที่เขาบอก
สายด้านหลัง มันจะต้องเย็บไปในแถบเย็บอ่ะ มันต้องเป็นแถบเย็บไปในทางเดียวกัน
อืม อยู่ฝั่งเดียวกัน
อยู่ฝั่งซ้าย แต่ถ้าเป็นของปลอมอ่ะ รู้สึกมันจะซ้ายข้างนึงขวาข้างนึงมั้ง ไม่แน่ใจมันจะไม่เท่ากัน
มันจะไม่เท่ากันแล้วก็รอยเย็บเนี่ยมันจะไม่ไม่เนียนเท่าอันนี้ มันจะตรง อันนี้ตรง ดูเนียนมาก
สีซิปก็ต้องเป็นสีทองใส ไม่ใช่ทองออกทองเหลือง
อืม เนื้อทองใส
อันนี้ก็อย่างใบนี้ก็เผื่อใจไว้เจ็บ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เผื่อใจไว้เจ็บ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอเค
มันเป็นของปลอม
โอเค ขอบคุณครับ ที่รับฟังการรีวิวกระเป๋า Anello กำลังฮิตเลยช่วงนี้